วิธีออกกำลังกายให้คุณมีริมฝีปากที่เล็ก ริมฝีปากบางลง ลดไขมันรอบๆริมฝีปาก สร้างมุมปากยก ให้คุณมีรอยยิ้มสวยน่ารัก เริ่มจากเตรียมกระจกให้พร้อมก่อน ล้างมือและล้างหน้าให้สะอาด ทาครีมบำรุงที่ริมฝีปากและใบหน้า มาเริ่มกันเลยค่ะ ขั้นตอนที่ 1 อ้าปากและทำปากโอ เม้มปากเข้า ทำ10 ครั้ง ขั้นตอนที่ 2 ยิ้มและเกร็งริมฝีปากเข้า ให้ริมฝีปากเล็กลง ทำ10 ครั้ง ขั้นตอนที่ 3 ยิ้มและเกร็งริมฝีปากเข้า ให้ริมฝีปากเล็กลง ทำค้างไว้ 20 วินาที ขั้นตอนที่ 4 ยิ้มเห็นฟันและเก็บริมฝีปากเข้าปิดฟัน ทำค้างไว้ 20 วินาที ขั้นตอนที่ 5 ยิ้มและเม้มปากให้เล็ก ใช้นิ้วดันมุมปากยกขึ้น ทำค้างไว้ 20 วินาที ขั้นตอนที่ 6 ยิ้มและเม้มปากเข้า ยกมุมปากขึ้น ทำ20 ครั้ง ขั้นตอนที่ 7 อ้าปากและเกร็งให้ริมฝีปากด้านในเล็กลง ทำค้างไว้ 20 วินาที ขั้นตอนที่ 8 อ้าปากและเกร็งให้ริมฝีปากด้านในเล็กลง ทำค้างไว้ และใช้นิ้วนวดมุมปากบนยกขึ้น ทำ 20 วินาที ขั้นตอนที่ 9 เม้มปากและใช้ปลายนิ้ว ลากจากคางไปที่ขอบริมฝีปากล่าง ทำ 10 ครั้ง ใช้ปลายนิ้วลากจากจมูกลงมาที่ขอบริมฝีปากบน 10 ครั้ง ใช้ปลายนิ้วลากจากมุมปากไปที่หู ทำ 10 ครั้ง เสร็จแล้วค่ะ ทำวันละ1ครั้งติดต่อกัน 14 วันและเช็คผลนะคะ ถ้ายังเห็นผลไม่ชัดเจนให้พักใบหน้า 2 วันและเริ่มกลับมาทำใหม่ค่ะ กดติดตามช่องสวยสุขภาพดีสำหรับเคล็ดลับดีๆจากธรรมชาติ